ตอบปุ๊บปั๊บนะ เสร็จสิ้นลงไปนะสำหรับการสำรวจเหยื่อจุดที่หนึ่งของทีมซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับนี่ ไม่ธรรมดาครับเวลาเหลือเฟือครับสิบสองนาทีในสนาม นะ สำหรับทีมซุ้มกอนะครับ พระเครื่องดัง <laughs> เอามาตั้งเป็นชื่อทีมนะเคยเป็นชื่อไม่ธรรมดา ขึ้นบันไดครับ ตัวมาพระเอกขึ้นบันได ดูครับร่วมลุ้นกัน หุ่นยนต์อาชีวศึกษา ชิงแชมป์ประเทศไทย <laughs> จะได้ไปเยอรมันหรือเปล่าฮะทีมนี้ต้องมัดไม่แน่ใจนะครับเนี่ยตอนนี้ชักไม่ใช่พระเอกก็แล้ว ดูต่อครับลุ้นกันต่อ หงายเงือบหรือเปล่าต้องมาดูกัน นะครับ ร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมซุ้มกอกำแพงเพชรโอ้โหสบายครับ เป็นม่านของเขา ไปยังจุดที่สองนะครับ จุดที่สอง อุ้ยเวลาเหลือเฟือ อีกสิบเอ็ดนาที นะครับ ทีมระดับลุ้นแชมป์เนี่ยต้องอย่างน้อยสาม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งห้าสิบเอ็ดทีมครับ เริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาตรงเป็นต้นไปครับมาลุ้นให้กำลังใจที่สนามแห่งนี้ครับหุ่นยนต์กู้ภัย